โจโฉเป็นคนที่ยึดมั่นในหลักการของเหตุผลและกฎหมายเป็นบรรทัดฐานฮะเรียกได้ว่าเป็นนิติรัฐอย่างมากเลยทีเดียว ถ้าเป็นเล่าปี่ก็เป็นนิติธรรม แต่ถ้าเป็นโจโฉก็เป็นนิติรัฐ หลักการของโจโฉก็คือการใช้กฎหมายในการควบคุมคนฮะมากกว่าจิตใจ ไม่ได้ใช้ความเป็นนามธรรม แต่ใช้รูปธรรมของกฎหมายในการปกครอง ก็ถามว่าเป็นอย่างไรแล้วครับ ก็ต้องบอกว่าก็รักษาความสงบเรียบร้อยได้เป็นอย่างมาก โจโฉมีการใช้คนนะครับควบคุมคนอย่างเป็นระบบ เรียกว่าถ้าเรียกว่าระบบการปกครองเนี่ยโจโฉเหนือกว่าเล่าปี่ฮะในเชิงของความเป็นระบบหรือ system โจโฉเป็นผู้นำที่ยึดมั่นในหลักของประสิทธิภาพมากกว่าหลักการของศีลธรรม ซึ่งนั่นยังผลทำให้โจโฉสามารถที่จะรวบรวมแผ่นดินทางด้านตอนเหนือได้อย่างรวดเร็วเฉียบขาด โดยไม่สนใจว่าใครจะตำหนิติเตียน โลกจะติเตียน หรือจะเกลียดโจโฉก็ไม่สนใจหรอกครับ ซึ่งในโลกความเป็นจริงเนี่ยถ้าสามารถ balancing ระหว่างความเป็นเล่าปี่และโจโฉได้เนี่ยจึงจะเกิดความยั่งยืนหรือ sustainable นะฮะคุณธรรมกับความมีประสิทธิภาพ 2 อย่างเนี่ยจะต้องหาส่วนผสมที่สมดุลกันให้ได้